สวัสดีครับอยู่กับผม UNKNOWN PARTY วันนี้ผมจะมาพาไปดู Pop Up Store Junji Ito ที่ MBK นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
ถ่ายทุกการกระทำมาจดไว้ในช่องให้ใจร้อนชนแรงบันดาลใจกับ UNKNOWN PARTY Here we go UNKNOWN Party.
นี่ครับผมเราเดินเข้ามาแล้ว ด้านข้างก็จะมี ความสยอง นี่เจอกับสาวน้อยโทมิเอะ และชายร่างดำ เอาครับผม แหวกม่านแฟบ ต่อไปเราก็จะเจอ โอ้ ใครที่เป็นสาวกนี่ห้ามพลาดเลยนะ ยังเด็ด ดูใครที่ติดตามผลงานครับผมตามมาดูได้ โอ้โคตรสวย ลายเส้นนี้เป็นเอกลักษณ์นะ ใครๆก็ต้องรู้จักลายเส้นนี้ดู ใครอยากถ่ายรูปได้เป็นส่วนหนึ่งของอิโต้จุนจิ มาเลยครับผม นี่อันนี้น้องโทมิเอะ สุดสวยของเรา อ๋อนี่โทมิเอะฆ่าไม่ตาย เป็น ชื่อดังครับผม เรื่องนี้เรื่องดังใครๆก็ต้องรู้จักสวยมากน้องโทมิเอะ ถึงจะฆ่าเธอด้วยอย่างไรเธอก็จะไม่ตาย ภายในงานก็จะมีแบบเหมือนเป็นนิทรรศการให้ดู บรรยากาศชวนหลอนๆนี่ อันนี้เป็นนางแบบ นี่นางแบบชื่อดังแต่ดูหน้าอย่างเงี้ยนางแบบโคตรหลอน อันนี้ก็จะเป็นแบบภาพ ฉากเด็ดๆของแต่ละเรื่อง ใครอยากอ่านก็ไปลองอ่านได้นะสนุก เป็นเรื่องที่อ่านแล้วแปลกๆดีแต่ก็สนุกลายเส้นก็เป็นเอกลักษณ์แล้วเรื่องก็บางเรื่องก็อ่านแล้วก็อีอย่างว่าแต่ว่ามันก็ออกแนวสยองขวัญสยองขวัญ โอ้ย โคตรสวย อยากได้ไว้ที่บ้านสักภาพหนึ่ง โอ้โห นี่สาวรอยสัก สักทั้งตัว โคตรสวย นี่พ่อหนุ่มรูปงามครับผมพ่อหนุ่มรูปงาม พ่อหนุ่มสุดหล่อ อยู่ในหมอกอยู่ในหมอก อันนี้หัวเด้งดึง โอ้โห ดู อย่างสวย โอ้โห นี่ไอ้น้องคนนี้ก็ดังเหมือนกัน โอ้ อร่อย ดูเพลินมากเลย นี่อันนี้เป็นหน้าหนึ่งดูตะดูแมว เรื่องปกติเขาก็มีนะแต่วาดมาก็เป็นเรื่องใสๆแต่ว่าก็วาดลายเส้นอย่างเงี้ยแหละ ดูแล้วยังสยองเหมือนเดิม โอ้โห นี่ พ่อหนุ่มนักตอก สาบเขาไปทั่วครับผม พ่อหนุ่มนักตอก ใครอยากลองอ่านก็ไปลองอ่านได้สนุก เป็นตอนสั้นๆแต่ตอนยาวก็มีนะแต่ส่วนน้อยส่วนใหญ่เป็นตอนสั้นๆสนุกมาก มีลิขสิทธิ์ของรับพิมพ์ด้วยนะ เราไปห้องต่อไปกันครับผม ไปห้องต่อไปแหวกแฟนโอ้โห เป็นเหมือนสุสาน โอ้เป็นเหมือนสุสานเลย แป๊บ เหมาะสำหรับใครอยากถ่ายรูปเลยนะ นี่แล้วอันนี้ก็จะเป็นส่วนของร้านค้า ลิขสิทธิ์ นี่ใครอยากได้น้องโทมิเอะไปกอดครับผม ไซส์ใหญ่มากนี่ดูโอ้โห สวย ดูราคาก่อนครับผม โอ้น่าสนใจน้องโทมิเอะ 3,490 โอ้ ล่มก็มี นี่ล่ม นี่อันนี้หัวลูกโป่งมนุษย์หัวลูกโป่ง อันนี้ก็จะเป็นสินค้า อันนี้เป็นพวกเข็มกลัด โอ้ ใช้ในเงาหมอก อันนี้เป็น standee 600 standee นี่พ่อหนุ่มนักต่อ อันนี้น่าจะเป็นกระจก ตัวอย่าง standee สมุดก็มี เข็มกลัด ติดไว้แนวไม่ซ้ำใคร อันนี้น่าจะโปสการ์ด ลิขสิทธิ์ของมูดเนี่ยนะ สวย อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้เป็นกรอบรูป 490น้องโทมิเอะโทมิเอะนี่ดูสัญลักษณ์ใต้ตาเขาจะมีไฝอยู่ สังเกตง่ายๆ เห็นไหม จะเป็นตัวที่คนชอบมาก นี่ดูความสวย สวยสยอง ฆ่าไม่ตาย นี่กู โอ้อันนี้ก็เป็น ภาพมีม ที่ใครๆก็รู้ อันนี้คือกล่องอะไร อาซามิ เอ๊ะ อันนี้อะไรไม่รู้ ไม่เคยดูครับผม อันนี้ภาพสี อันนี้สวย กระเป๋าก็มี เป้ อันนี้น่าโดน 2,000 บาท แต่น่าโดนจริง สวยอะ สวยมาก ดูลาย โอ้โห โทมิเอะ โคตรฟิน ซื้อไปจะกล้าใช้ไหมวะเนี่ย นี่กระเป๋าอันนี้ก็มี อันนี้กระเป๋าก็สวยอยู่ นี่กระเป๋าน้อย กระเป๋าน้อยก็สวย ไว้แบบไปใกล้ๆได้ เท่าไหร่วะ ดูก่อน 1,000 โอ้โห สาวกตัวจริงต้องไม่พลาด ราคาก็ถือว่าราคาลิขสิทธิ์ เฮ้ย อ๋อ ข้างในมันเป็น figure นี่ไง นี่เขาบอกเรืองแสงได้ โอ้โห น้องแอบชำเลือง นี่อันนี้ limited ของเฉพาะไทยครับผม Junji Ito Thailand สวย เป็นกระเป๋าผ้า 400 บาท ลายนี้ก็สวย390เหมือนกัน อันนี้890เป็นสี ถ่ายให้ดูอ่ะ เป็นสี มีโบด้วย อันนี้กระเป๋าเอาไว้ใส่ power bank ได้นะ นี่กล่องสุ่ม กล่องสุ่มนี่ตัวอย่างอยู่ตรงนี้ อยากได้ตัวเนี่ยตัวหน้ารูเนี่ยอยากได้ตัวนี้เนี่ย กับโทมิเอะนี่ อันนี้เป็นหนอนเนี่ย เป็นหนอนหนอนหนอน นี่เสื้อ ทุกคนต้องการตัวนี้ครับผม ของดีเลยมาไม่ซื้อไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องจัดสักตัวหนึ่งนี่นี่นี่อันนี้ที่เขาโชว์ โคตรสวย อยากไปตั้งในห้องครับผม ที่รองเมาส์ก็มีที่รองเมาส์ก็สวย นี่ที่รองแก้วเหรอ ที่รองแก้วก็สวยนะ สวยหมดเลยว่ะ อยากได้ว่ะอันนี้ตาประทับ สติกเกอร์ สติกเกอร์ก็เท่ เท่หมดเลยนี่ตัวอย่างกระเป๋า สวย นี่นางแบบนางแบบ ยังไงล่ะโคตรสวยนางแบบ นี่อันนี้โทมิเอะอ๋อเมื่อกี้ในเซตเมื่อกี้จะมีภาพในตอนนี้ นี่มีภาพไหม เคสก็มีนะเคสหูฟัง นี่แผ่นปิดตาครับผม ปิดตาแล้วระวังคนข้างๆไม่ได้นอนครับผม ตื่นมาสะดุ้งเฮือก ที่ใส่แก้วก็มี นี่ที่ใส่แก้ว ถ้าชื่อการ์ตูนไทยจะชื่อว่าคลังสยอง นี่ ชื่อการ์ตูนไทยนี่จะชื่อคลังสยองเนี่ย มี box set ด้วย ของรักพิมพ์ผมมีครบหมดแล้วครับผม นี่ครับจะเป็นเรื่องสั้นๆในเล่ม น้องงูเนี่ย ใครสายสเก็ตบอร์ด บอร์ดก็มีครับผม บอร์ด นี่ด้านหลังมีลายด้วย โคตรเท่ กระโดดทีผีหลอก วายแขวงก็มี โอ้ นี่เสื้อคลังสยองนี่
ต้นไผ่มรณะ
หมวกอันนี้ก็มีนี่หมวกอันนี้สวย นี่สายถุงเท้าก็มี ถุงเท้าสวยจัด ใส่แล้วทุกคนต้องเหลียวมามองเพราะถุงเท้ามามองคุณอยู่ครับผม กูจะโดนสาปไหมเนี่ย โอ้ หวีก็มี ไป นี่อันนี้ เป็นเคสพวก iPad พวกโน้ตบุ๊กใส่แล้ว รับประกันการโดนสาปแน่นอนครับผม มันก็มีความเท่ในตัว นี่ อันนี้รวมดาวแก๊ง นี่อันนี้ก็อีกดาวหนึ่ง นี่อันนี้ที่ลองเมาส์หรือใครจะเอาไปเล่นการ์ดก็ได้นะ นี่มีหลายลาย จะเอา เด็กกระโปรงครับผมหรือเอาพ่อหนุ่มสุดหล่อในสายหมอก โทมิเอะก็มีครับผมนี่อันนี้ภาคแอนิเมชันโทมิเอะภาคแอนิเมชัน เดี๋ยวไม่เห็นนี่ ภาคแอนิเมชัน สาวสุดสวยแห่งอิโต้จุนจิ อันนี้ก็จะเป็นภาพวาดในโทมิเอะ อันนี้คือกล่องสุ่มครับผมอิโต้ 3,000 บาท ไม่รู้ว่าอะไรข้างในเราต้องไปสุ่มกันเอง นี่พ่อหนุ่มนักตอก แขนหมุนได้ แขนจะหมุนได้เลย ตอกตอกตอก มีข้างในเขาจะมีขนมขายด้วยนะ อันละ149เป็นไอติม กินผีกินแล้วผีหลอกครับผมเค้กก็มี189 บาท ของกินเล่น149 บาท ไม่ได้มีแต่ของใช้นะครับผมของกินก็มีแล้วนี่ EGA X Ito Junji คีย์บอร์ด 1,100โคตรสวย โอ้ไม่มีได้ไง คีย์บอร์ดมีจอด้วยดู โอ้ยต้องโดนแก้วน้ำ แก้วน้ำโคตรน่าโดน คุณจะได้กินอย่างโดนคำสาปครับผม โอ้โหกล่องข้าวก็มีนี่วันนี้ที่จุดที่เรามาเราจะมาดูเสื้อกันครับผม นี่เสื้อ อุ้ย เห็นไหมเสื้อโดนคำสาปบินไปแล้วครับผมอุ้ยบินอีกแล้วครับผม เรามาดูก่อน วันนี้เราต้องโดนซักลาย โทมิเอะนี่โทมิเอะ แยกเซลล์ นี่มันมีลายให้ดูตรงนี้นี่ ว่าจะหาโทมิเอะสักลาย ใช่ครับ นี่ยอดทีเขาจะเป็นลายนี้นี่ ในงานก็จะมีประมาณนี้ เอาละครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมวันนี้มา ดูกันคร่าวๆมาได้เลยได้แต่วันนี้ที่เดิน MBK ชั้น 4 โซน A ครับผมวันนี้ขอตัวไปหาซื้อเสื้อก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายวันนี้น้องโทมิเอะต้องเป็นของเราโทมิเอะจ๋า นี่แถมได้เสื้อมาแล้วจ้าแต่นอกจากเสื้อเรามีพีของไปด้วยครับผมอยากรู้เป็นไรเดี๋ยวรอรีวิวแยกนะจ๊ะไปแล้วจ้า